ก็เลือกปี เลือกตัวแรก นี่เราจะมาเช็คโค้ดแล้วก็ลงวินกันนะครับ กับ Toyota Hilux Revo ครับ ตึงตึง รอมันโหลดนิดนึงนะครับ ข้อแรกครับ สาเหตุต้องลงวินใหม่นะครับ รถคันนี้หนูกัดสายไฟมา แล้วก็ ทางเจ้าของรถให้ช่างแถวบ้านต่อสายไฟให้ แล้วก็ต่อพาดนะครับ ต่อพาดช็อตย้อนไฟย้อนเข้ากล่อง กล่องหลับ เกิดการไหม้ครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็เปลี่ยน ลากมาที่ผม ผมก็จับเปลี่ยนสายไฟเครื่องใหม่หมดเลยครับ ชุดหนึ่งแล้วก็กล่องเครื่อง หลังจากเปลี่ยนกล่องเครื่องแล้วเราก็ต้องมาช็อตขั้วมันก่อน 45 นาทีถึงจะสตาร์ทเครื่องได้นะครับ รถคันนี้มันมีอีโม เสร็จพอเช็คโค้ดเช็คอะไรแล้วมันไม่มีโค้ดเราก็ต้องมาลง VIN ใหม่นะครับ VIN ก็คือเลขบัตรประชาชน ก็เหมือนกับเลข บัตรประชาชนของเราเนี่ยครับ คือลงเลขบัตรของเรา เข้าไปในกล่องใบนั้น ใบที่เราเปลี่ยนใหม่ครับ ด้วยเครื่องร้อน 43X 431 V พัด Black Edition ครับ ง่ายๆนะครับ โค้ดไม่มีครับ โค้ดไม่มีแล้วก็ มาที่ข้อแรกนะครับ ข้อแรก Banking and ECP ครับ แล้วก็กดตกลงครับ ตอนนี้เมื่อกี้โค้ดมันไม่มีเด้งนะครับ ไม่มีโค้ดอะไรเด้ง เราย้อนกลับมา แล้วเราก็ไปที่ Special ครับ Code Control ข้อสุดท้ายนะครับ แล้วก็นี่ครับ VIN เราจะถามว่า แบบ ให้ออกแล้วครับ สะกดได้เป็นบางตัวครับ ตกลงอย่างเดียวครับ แล้วก็อันนี้ ข้อแรก เขาจะดูเลขตัวเดิมนะครับ เลขตัวเดิม เลขตัวเดิมของกล่องนะครับ ซึ่งมันจะไม่ตรงกันนะครับ เลขตัวเดิมของกล่อง นี่เราก็ ตรวจสอบแล้ว เราก็มาลงวินใหม่นะครับ ก็คือ เข้าไปที่ วินครับ กดตกลงครับ ตกลงครับ แล้วก็ เขียนวินใหม่ครับ ข้อที่2กดตกลง ก็ นี่นะครับ ปึ๊บ เขียนวินใหม่นะครับM 0 J B 8 8 D D 903 903 107 107 638 กดตกลงครับ ก็เขาก็จะถามว่า ใช้เลขตัวนี้ไหมที่คุณจะลงเข้าไป แล้วก็ตรวจสอบให้ดีนะครับ ว่าถูกหรือไม่ ถูกแล้วก็กดตกลงครับ ก็ เป็นอันจบครับ ลงวินง่ายๆครับ เราก็มาเช็คดูว่า กล่องที่เราใส่เข้าไปนั้น คือวินอะไร เห็นไหมครับ ตรงกับ เลขภาษีแล้ว โอเคตกลง ง่ายๆครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดูครับว่าติดไหม เหยียบคลัตช์ ติดนะครับ Hilux Revo ไม่มีไฟโชว์นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันนะครับ มือใหม่หัดถ่ายหัดทำนะครับ โอเค ก็เสร็จแล้วก็ออกจากระบบครับ ออก ลองเช็คดูสิ ว่ามันเป็นอะไรนู้นไหม ตัว เห็นไหมครับ ตัววินนี้ยังเป็นบอกเลขอันนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าใหม่ครับ ปึ๊บเราเข้าใหม่กันนะครับ แล้วก็ เลือกข้อแรกครับ ดูว่าเลข ตัวถังจะตรงกันไหมครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหมครับ เปลี่ยนไปแล้วเมื่อกี้เป็น เลขอะไรนะจำไม่ได้แล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับ เปลี่ยนมาแล้ว ต่อไหมครับ โอเคครับตกลง ถูกต้อง งั้นผมขอจบ การเสนอแค่นี้นะครับพอดี ต้องไปธุระต่อแล้ว ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ